นะ
ครับ คำถามหนึ่งนะครับเมื่อเวลาเราคิดอกุศลให้ละอกุศลนั้นเสีย แล้วถ้าเกิดเรามีความสุขความพอใจความสบายในความคิด เราควรจะจัดการอารมณ์เหล่านั้นอย่างไรเพราะเวลาเป็นความรู้สึกสุขหรือสบาย เราก็มักจะเพลินไปกับอารมณ์นั้น
เหมือนกันหลักการเดียวกันพุทธเจ้าจึงบอกว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ชอบใจไม่ชอบใจ ที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยต้องดับไปเร็วดุจกระพริบตา นั้นเวลาชอบใจแล้วเราก็อย่าเผลอ ต้องทิ้งเหมือนกัน นะ
คำถามต่อเนื่องนะครับก็บอกว่าแล้วเพื่อรู้แล้วละแล้วบางครั้งมันสู้กิเลสไม่ได้ครับ จะทำอย่างไรดี
ก็ทำเท่าที่ทำได้ นะ
ก็เพียรทำความเพียรอยู่ละอยู่ให้เรื่อยๆไปครับ
เพียรไปเรื่อยๆอาตมาเป็นนักเรียนกว่าจะเลิกเหล้าได้นะ6 ปี เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวแพ้อยู่อย่างนี้ ก็แก๊กแก๊กไปแล้วก็เพียรไปเรื่อยๆนะ ก็ค่อยๆทำไป ดีกว่าไม่ได้ทำนะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่เราไม่เคยทราบครับ ครับอาจารย์ครับคำถามปฏิบัติก็หมดเพียงเท่านั้นนะครับต่อไปเป็นคำถาม ทั่วไปครับอาจารย์ ก็มีเยอะพอสมควร ก็เอาตามเวลานะครับอาจารย์ครับ ก็จะเริ่มคำถามแรกนะครับ เรื่องของการสาธยายปฏิจจสมุปบาทธรรม ใช้สาธยายเวลาไหน หรือได้ทุกเมื่อ หรือใช้พิจารณาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับ
สาธยายเนี่ยได้ตลอดเลยโยม นะ เมื่อไหร่ก็ได้ เวลาเราง่วงนะพุทธเจ้าบอกสาธยายนะจะได้หายง่วง ก็ ในชีวิตประจำวันก็ได้โยมไปเดินห้างก็ เช็คปฏิจจสุบาทได้ นะ เห็นอันนั้นก็ชอบได้ยินอันนี้ก็เพราะ ได้กลิ่นอันนี้ก็หอม อยากซื้อไปหมดเลย นะ จะเห็น ตั้งแต่ผัสสะเกิดเวทนาเกิดความอยาก เกิดอุปทานความยึด จะไล่มาเรื่อยๆนะแต่มันเร็วอ่ะ ตามองปุ๊บนี่จ่ายเงินซื้อกระเป๋าฉันแล้ว นะโอ้โหสายปฏิจจะผ่านไปแล้ว พึบไม่ทันนะ เป็นของฉันมาแล้วนะมันเร็วขนาดนั้นนะโยมเนาะ ก็ ใช้ได้ตลอดเลยปฏิจจะเป็นเรื่องของตัวเรา ติดอยู่กับตัวเราตลอด ทุกเรื่องการกินการอยู่ นะ โยมยิ่งหยิบมาพิจารณามากเท่าไรเนี่ยยิ่งเกิดประโยชน์นะเป็นธรรมะที่มีประโยชน์สูงมาก
ค ครับท่านนี้บอกว่ารบกวนท่านพันเตมาร์คช่วยสแกนหาคำว่า อิติปิโส108จบแล้วก็อิติปิโสเท่าอายุครับ มีไหมครับ
อิติปิโสนี่ก็ไม่เจอแล้วมั้งลองดู ก็เคยสแกนกันแล้วคำว่าอิติปิโสเป็นคำที่แต่งขึ้น เราจะใช้คำว่าอิทัตถาคโตโลเกอุปัชติพระตถาคต เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นั้นไอ้เรื่องวน108อะไรเนี่ยไม่มีนะ แต่เนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อหาของโสตาปริยังคสี่ คือองคุณของความเป็นโสดาบันสี่ประการ เลื่อมใสในพระพุทธเลื่อมใสอย่างไรพระศาสดาจะอธิบายไว้เลื่อมใสพระธรรม อธิบายไว้เลื่อมใสพระสงฆ์ นั้นเราอย่าเลื่อมใสเกิน เลื่อมใสพระสงฆ์แค่ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่ศาสดาบัญญัติ นะ เดินดีเดินเก่งถึงที่หมายแต่ไม่ใช่มาบัญญัติอะไรนะ สรรเสริญศาสดาบัญญัติเก่ง นะ เป็นครูเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนี่ศาสดาคือระดับครูสาวกคือระดับเดินตาม ไม่งั้นโยมก็จะสรรเสริญผิดไปอีกพระองค์เลยต้องสรรเสริญไว้ให้ นะ อันนี้ อาวุโสมาก็เอา เกี่ยวกับที่ตรัสกับมหานามะ นะ เลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรนะ เลื่อมใสในพระธรรมเป็นอย่างไรพระสงฆ์เป็นอย่างไรเนี่ยแหละ อันนี้เราไปไข้ควรให้ดีแหละนะ อยู่ในกรอบนี้อย่าเกินกรอบ
ครับผมอันนี้คำถามต่อไปขอให้พระอาจารย์อธิบายคำว่าสังขารในขันธ์ทั้งห้า เหมือนกันกับสังขารทั้งหลายในปฏิจจสมุปบาทหรือไม่ครับ
สังขารในปฏิจจะเนี่ย ตัวที่ต่อจากอวิชชาใช่ไหม เพราะ สังขารมันมีหลายขั้นตอนอยู่ ในปฏิจจะ ถ้าเอาแค่ตัวบทพยัญชนะก็คือต่อจากอวิชชา
อภิชา ใช่ครับ
ใช่ตัวนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ตัวนี้ สังขารตัวนี้คือขันธ์ทั้งห้าคือวิญญาณกับนามรูป เรียกว่าสังขารทั้งหลายมีเพราะไม่รู้ ถ้ารู้แล้วก็อยู่ในวิมุตติเพราะไม่รู้จึงเข้ามาหลง สรรพสิ่งนี้นะคือวิญญาณกับนามรูป สายปฏิจจะ อีกนัยยะหนึ่ง จะจบแค่วิญญาณกับนามรูป นะ จะไม่เลยไปถึงสังขาร สายปฏิจจะนั้น นะ เพราะมีนามรูปนะ วิญญาณเนี่ยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปจึงมีวิญญาณ ยันกันไปกันมา ตัวนี้จะไม่ใช่คำว่าสังขารจะใช้ว่านามรูป แต่พออีกนัยยะหนึ่งจะเปลี่ยนนามรูปตรงนี้เป็นสังขาร และตรงนี้สังขารทั้งหลายคือรวมทั้งหมด และทั้งหมดมีเพราะไม่รู้ นะ ในตัวนามรูปก็มีสังขารเหมือนกัน เพราะขันธ์ทั้งห้าเนี่ย จะอธิบายได้ต้องดึงวิญญาณออกมาเพราะวิญญาณจะเป็นผู้รู้สี่ขันธ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้โดยวิญญาณ เป็นการทำงานของวิญญาณกับ นามรูป ถึงจะอธิบายต่อได้ไล่สายออกมาได้
ครับผู้ถามคงหมายถึงสังขารทั้งหลายใน บรรทัดแรกครับ
ใช่
ครับ
นั้นสังขารทั้งหลายตรงนี้กว้างกว่า คือขันธ์ห้าทั้งหมดเลยระบบทั้งระบบ ระบบสังสารวัฏทั้งหมดมีเพราะไม่รู้นั่นเอง ถ้ารู้แล้วระบบนี้ก็ไม่มีไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย แต่สังขารในขันธ์ห้าก็แค่เรื่องของความปรุงแต่ง ซึ่งจริงๆทุกตัวเรียกว่าสังขารก็ได้ สังขารเป็นคำที่กว้างใช้ได้กว้างมาก นะ รูปก็เป็นสังขตธรรม ทั้งหมดเนี่ยถูกเรียกว่าสังขารหรือสังขตธรรมได้ ธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ก็จะถูกเรียกว่าสังขารทั้งหมด นะ
ครับคำถามต่อไปครับ ถามถึงท่านอาจารย์ว่าเรื่องขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หนังสือที่คณะทำงานของท่านพระพุทธทาสจัดพิมพ์ค้นคว้าขึ้นมานั้น มีบทสุดท้ายเป็นปัจฉิมนิเทศก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ที่ตรัสกล่าวเตือนพระภิกษุไว้ถึงความไม่ประมาท ถามว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้เตรียมความพร้อมไว้อย่างไรถึงแนวทางการทำงาน ที่เผยแพร่พระธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เพื่อให้มีความยั่งยืนมั่นคงยิ่งขึ้นครับ
เตรียมความพร้อมอย่างไรเพื่อความมั่นคง ยั่งยืนเหรอ
ครับเพื่อที่จะเผยแพร่พระธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้นครับ
อ๋อ ก็ ไม่มีอะไรนี่หลักการพระศาสดามีอยู่แล้ว ก็ไปดูความเจริญ ศาสนาสิมีอะไร บทพยัญชนะต้องถูก ต้องขยันถ่ายทอดภิกษุต้องดี เถระต้องดี บทพยัญชนะถูกทำหรือยังทำแล้ว นะ ขยันถ่ายทอดบอกสอนทำหรือยัง ทำทุกช่องทาง นะ วันนี้ รู้สึกก็จะเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้หนังสือพิมพ์มาให้ดู นะไปทั้ง Post Today ทั้ง Daily News ทั้ง The Nation ทั้งหนังสือแพรว2ฉบับ นะไปรายการ Tonight Show พรุ่งนี้จะไปนี่แต่ตอนสายๆ3รอบแล้วนะ รอบนี้รอบที่3เพราะไปมันทุกรายการนะโยมนะ ไม่เรียกว่าขยันหรือเปล่า ไปมันตลอดอะนะ อยากจะนอนอยู่วัดสบายๆเหมือนกัน แต่ เพื่อได้ประโยชน์ก็ไป นะ เราก็ทำในข้อ3กับข้อ1ข้อ1บทพยัญชนะต้องถูก นะเราไม่เคยคิดจะมาทำหนังสือหนังหาบวชมาแล้วอยากจะปฏิบัติอย่างเดียวเราก็ต้องมานั่งทำ เพราะหนังสือในประเทศมันไม่มีอย่างนี้ ท่านพุทธทาสทำมาแค่5เล่มก็ตายไปแล้ว หนังสือนั้นมันตายไปแล้วคือไม่มีใครศึกษาแล้วไม่มีพิมพ์แล้ว นะ เรามาปลุกให้คนศึกษาพุทธวจนะ เลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย5เล่มของท่านพุทธทาสนะ แล้วเราก็ทำมาเป็นเล่มย่อยๆอย่างเนี้ยนะ ถึงบอกไงเนี่ยอาตมาทำไม่อั้นนะ อริยวินัยอีก เนี่ย พิมพ์เป็นรอบที่20 30แล้วมั้งเนี่ย รอบเราเป็นหมื่นเล่ม 5,000 เล่มหมื่นเล่ม 3,000 เล่มโอ้เป็นแสนๆเล่มแล้วโยมนี่ ทุ่มตลาดนะ ปูพรมหนังสือธรรมะต้องเยอะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเจอหนังสือเราหมดนะ ไม่มีหนังสือใครอ่านก็ต้องอ่านหนังสือเรานะ <laughs> เพราะคนมันไม่ค่อยพิมพ์ไง เราขยันพิมพ์อยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ต้องอ่านของเราอะนะ บังคับไปโดยปริยาย แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตมีถ่ายทอดสด มาโอ้ ไปทุกช่องทางเลยโยมนะ ตอนนี้คำถามทางอินเทอร์เน็ตก็มาจาก ทั่วประเทศมากขึ้นแต่ก่อนก็แคบๆเดี๋ยวนี้ก็พระท่านเช็คดูก็มาจากทุกจังหวัดของทุกภาคในประเทศไทยนะคำถามนี้ แล้วจาก ทั่วโลกก็มาจากกระจายทวีปไปมากขึ้นก็ยังเหลือแอฟริกาเนี่ยยังไม่ค่อยมีคำถามมา <laughs> หรือใครไปก็ส่งคำถามมาหน่อยนะ จะได้มีตำแหน่งในแผนที่มากขึ้น
ครับทุกส่วนก็ช่วยกันนะครับ ครับ
แล้วก็อีก2ข้อเนี่ย ภิกษุที่บวชมาเราก็ต้องสร้างให้ดีไง ภิกษุผู้ใหม่ ข้อวัดปฏิบัติเราก็ไม่ได้ ให้มันเสื่อมคลายลง โยมดูมีกี่วัดในประเทศไทยทรงการย้อมจีวรด้วยน้ำฝาดไว้ได้มันแทบจะไม่มีแล้ว นะ วัดสายปฏิบัติเองก็ย้อมสีวิทยาศาสตร์แล้วนี่ไม่มีสีวิทยาศาสตร์เลยเพียวๆนะ เปลือก แก่น ขนุนกับเปลือกมังคุด นะ ตอนนี้ทดลองใบมังคุดอีก นะทดลองมันทุกอันเลยเพื่อที่ว่าทุกฤดูมีใบอะไรนะใช้ได้หมด นะ ก็พัฒนาไป <coughs> เพื่อให้ใช้ชีวิตง่าย พระรุ่นใหม่ๆจะได้รู้วิธีในการดำรงชีวิตแบบง่ายๆผ้าย้อมดินก็มีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้ดูก็ได้นะผ้าเช็ดบาตรเราย้อมด้วยดินนะ ย้อมด้วยขี้โคลนนะเราก็ใช้แบบเดิมที่อยู่ของพระไม่มีไฟจุดเทียนอยู่ถือไฟฉาย อยู่กันแบบมืดๆเงียบๆนะ ให้อยู่กับธรรมชาติเน้นการรักษาธุดงควัตรข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อการขูดเกลากิเลสถือผ้าบังสกุลนี่ นะ พระเข้ามาถือผ้าบังสกุลกันเยอะแยะถือจีวร3ผืน นะไม่มีผืนที่4ฉันอาสนะเดียวฉันภาชนะเดียวบิณฑบาตเป็นวัด รักษาเข้าไปสิพวกนี้ หลังการฝนแล้วก็ลงอยู่โคนไม้ นะ เป็นธุดงควัตรอีกข้อหนึ่ง ก็ต้องสร้างพระให้ ฝึกหัดขัดเกลาขูดกิเลส นะ พระเถระแล้วก็ต้องเป็นผู้นำในทาง ที่ถูกต้องไม่เป็นผู้นำในทางสาม อย่าไปดูหมอดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยันทำน้ำมนต์ทำอะไรแต่ละไม่ทำต้องไม่ทำ หมู่เขาทำกันคนส่วนใหญ่เขาทำกันเราก็ต้องไม่ทำต้องฝืนเอาไว้ นะ ไม่ใช่ไหลไปตามกระแสสังคมที่เขาเดินไปผิด ไม่งั้นพระส่วนใหญ่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เขารับเงินทองเราต้องรับด้วยเหรอทั้งที่พระเจ้าบัญญัติห้าม มันก็เละกันไปหมดสิถ้าไปตามกระแสสังคมของพระที่ทำผิดเนี่ยเพราะพระทำผิดมันเยอะนี่ นะแล้วพระถูกจะต้องไหลไปตามผิดเหรอหรือให้ผิดมันไหลมาตามถูก เราก็ต้องฝืนเอาไว้ นะแล้วเราก็ต้องพูดต้องประกาศออกไป กระเทือนใครก็ต้องกระเทือนนะคุณเปลี่ยนสิมาให้ศาสดาเปลี่ยนได้ยังไงนะเขาทำผิดต้องให้คนทำผิดเปลี่ยนไม่ใช่ให้คนทำถูกเนี่ยไปกลืนผิดเหมือนกับเขาอ่ะ ใช่ไหม เราก็ไม่ทำนะ คนยังศึกษาอรรถกถาอยู่ นะเราก็ต้องบอกอรรถกถาไม่ดี นะไม่ดียังไงศาสดาพูดไม่ใช่อาจารย์คึกฤทธิ์พูด ศาสดาตรัสอย่างนี้ให้เขาได้ยินได้ฟังคำศาสดาบ้างนะ หลักฐานที่มาที่ไปวิธีตรวจสอบบอกเขาหมดทำหลักฐานให้ทุกอย่างแจกฟรีนะ ธรรมะแต่ก่อนบอก ขายไม่ได้ขายใครขายได้ขายไปเลยมีแรงขายได้ขายไปใช่ไหม ธรรมะที่ถูกต้องมันต้องอยู่ในทุกช่องทางตลาดการขายต้องมี ตลาดการขายมันมีแต่หนังสือผิดๆน่ะมีแต่ข้อมูลผิดน่ะไม่เห็นว่าเลยพอข้อมูลถูกเอาไปอยู่ตลาดการขายโอ้ยไม่ดีธรรมะแหมเอามาขายได้ยังไงโอ้ยไม่เอาละหนึ่งอาตมารื้อระบบใหม่นะธรรมะใครอยากขายขายฟรีก็มีขายก็มีมีทุกช่องทางไงโยม ใครไม่สะดวกมาวัดไปซื้อตามห้างเอาอย่างนี้ เพราะนั้น <coughs> มันก็ต้องบุกอย่างเงี้ยโยมเราเป็นกำลังให้พระพุทธเจ้า เราไม่ได้เอาคำตัวเองไปประกาศ แล้วเราก็พยายามอธิบายคำศาสดาคุณไม่เข้าใจมาถาม นะเราจะตอบให้ นะเราผ่านมาก่อน พระเจ้าจึงบอกว่า เมื่อเธอเข้าไปพบผู้ที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะเนี่ย ให้เธอเข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน ด้วยการทำอย่างนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ นะ นั้นเราก็จะคลายความสงสัยได้ นะนี่หลักการพุทธเจ้าก็ อธิบายไว้ให้เสร็จเนาะ
ครับนับว่าก็ได้ผลนะครับอาจารย์เพราะบางครัวเรือนก็เรียกว่าไม่เคยรู้ พอเรา
ใช่
ดำเนินการเชิงรุกอย่างนี้เรียกว่าเข้าถึงได้มากขึ้น
ใช่ใช่
ก็จะเป็นการเรียกว่าเพิ่มพูน หมู่คนซึ่งศึกษาพุทธวจนะ
ใช่ใช่
นะครับ
เดี๋ยวใครไม่ได้ศึกษาก็จะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยในเวลาอันไม่นานนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นข้อมูลผิด ไม่มีใครอยากได้ข้อมูลผิด
ครับผม
นะ
ครับ
และเราเชื่อว่าคำพุทธเจ้าจะเปรียบเหมือนแสงดวงอาทิตย์อย่างพระองค์บอก เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น หิ่งห้อยจะอับแสง คำที่ไม่ใช่คำศาสดาจะหมดคุณค่าราคาไปเลย นะ เพราะนั้นเราเกาะดวงอาทิตย์ดีๆนะ <laughs> อย่าไปเกาะแสงหิ่งห้อยนะ
ครับผม ครับคำถามต่อไปนะครับ อยากถามพระอาจารย์ว่าให้พระอาจารย์อธิบายเรื่องนิพพานว่ามีลักษณะเป็นเช่นไร และวิธีการที่บุคคลจะเข้าถึงนิพพานต้องปฏิบัติเช่นใด ครับ ท่านนี้วงเล็บว่ามีความสนใจและต้องการนิพพานครับ
มาปฏิบัติก็ต้องตั้งเป้าอย่างนั้นนะ การปฏิบัติเพื่อนิพพานก็อย่างที่บอกมาทั้งหมดนั่นแหละมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญา รู้ลมหายใจเข้าออกอันเนี้ยได้นิพพานแน่นอนทำไปเรื่อยๆส่วนสภาวะเป็นเช่นไร นะสาวกถึงจะไปเห็นนิพพานก็พูดต่าง กับศาสดาไม่ได้ต้องพูดตามศาสดา เพราะไม่งั้นคำพูดจะมีรูรั่วช่องโหว่ข้อผิดพลาด นะ พระศาสดาบัญญัติเรื่องนิพพานไว้หมดแล้ว อย่างเช่นคำว่าสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นไม่อยู่ นะ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม นะลองดูนี้ เนี่ย ไม่อาจตั้งอยู่ได้คือไม่มีดินน้ำไฟลมอยู่ในนั้น ไม่มีความยาวสั้นเล็กใหญ่นะงามไม่งาม ไม่อาจตั้งอยู่ได้คือไม่มีอยู่ในนั้น ในสิ่งนั้นแหละนามรูปดับสนิทไม่มีเหลือ นามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณ สิ่งสิ่งหนึ่ง ไม่รู้อะไร สิ่งสิ่งหนึ่ง หาปรากฏการไม่ได้หาที่สุดไม่ได้ แต่มีวิธีเข้าไปถึงได้โดยรอบ นะในนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมของแข็งของเหลวก๊าซพลังงานไม่มี ยาวสั้นเล็กใหญ่ มิติไม่มีนั่นเอง นั้นถ้าใครบอกพาไปนิพพานแล้วยังเห็นวิมานเห็นอะไรผิดละ มีมิติไม่ได้ นะ มีความงามไม่งามไม่ได้ไม่มีอะไรจะพูดว่างามก็พูดไม่ได้อธิบายไม่ได้ ไม่งามก็ไม่ใช่ นะ นั้นสิ่งที่พระองค์บัญญัติไว้เนี่ยเป็นตัวแก้มิจฉาทิฏฐิได้เป็นอย่างดี เพราะหลายๆสำนักพาไปนิพพานเนี่ยมันขัดกับที่พระเจ้าบัญญัติมากพอสมควร นะแสดงว่าเขาปรุงแต่งเอาเอง พระเจ้าอธิบายไว้หลายพระสูตรเหมือนกันวันหลังจะทำหนังสือที่รวบรวมเรื่องของนิพพานมานะ สิ่งที่ไม่มีการมาการไปนี่ก็อีก นะ ไม่มีการมาการไปไม่ใช่สมาธิทุกระดับ หรือว่าที่นั้นเนี่ยไม่มีดาวฤกษ์ไม่ใช่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ นะดาวฤกษ์ไม่มีแสงสว่างไม่มีแต่ไม่มืด นะ วิธีอธิบายนิพพานของพระเจ้าจะอธิบายด้วยการอธิบายระบบสมมุติบัญญัติ ว่าสมมุติบัญญัติแบบนี้ไม่มีไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อธิบายในสิ่งที่เรารู้แล้วบอกสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดเนี่ยไม่มี ไม่ใช่ แต่ตัวนั้นเป็นอะไรบัญญัติไม่ได้ ตัวนิพพานไม่สามารถบัญญัติได้ เพราะการบัญญัติทั้งหมดต้องมีวิญญาณกับนามรูป ในเมื่อนิพพานไม่มีวิญญาณนามรูปจะบัญญัติอะไรได้บัญญัติอะไรไม่ได้ นะ พระองค์อุปมาอีกอย่างเปรียบเหมือน คนตาบอดแต่กำเนิด บอกว่านี่สีเขียวนี่สีเหลืองเขารู้มั้ยก็ไม่รู้เขาต้องทำตาเขาให้ดีก่อน อธิบายยังไงก็อธิบายไม่ได้ และการบัญญัติทุกอย่างมันบัญญัติภายใต้เกิดปรากฏ แต่ถ้าเกิดไม่ปรากฏจะบัญญัติอะไรได้ โยมจะเรียกหนังสือก็ต้องมีหนังสือมาปรากฏให้เห็นก่อน จะเรียกแก้วต้องมีแก้วขึ้นมา จะเรียกอะไรก็ตามต้องมีตัวขึ้นมา นั่นคือต้องมีการเกิดปรากฏนั่นเองเพราะนั้นนี่คือคุณสมบัติของสังคตธรรมอุปาโทปัญญายติ มีการเกิดปรากฏ นะ อย่างที่สองวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏ อย่างที่สามทิฏฐสารยตตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ คือเสื่อมเรื่อยๆเหมือนก้อนน้ำแข็งเสื่อมเรื่อยๆ ก้อนหิน ถูกน้ำทะเลเซาะก็เสื่อมทีละอนูสองอนูเสื่อมตลอด ไม่มีอะไรอยู่คงที่ ลมพัดก็กัดกร่อนไปทีละเล็กทีละน้อย นะหินถูกเซาะเพราะลมเพราะน้ำ เสื่อมตลอด นี่คือลักษณะของสังคตธรรม เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ และเสื่อมเรื่อยๆ หรือตัดอีกนัยยะหนึ่งคือเกิดและดับ นี่คือสังคตธรรม ส่วนอสังคตะ อธิบายยังไง ก็อธิบายเหมือนสังคตะแต่บอกว่าไม่ใช่ ก็ใส่คำว่านะไปอันเดียวไม่ นะ เหมือนกันเลย ใส่คำว่านะนะนะ ไม่ปรากฏมีการเกิดไม่ปรากฏมีการเสื่อม ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่คือวิธีการอธิบายนิพพานก็คืออธิบายสังคตะ อธิบายสมมุตินั่นเองแล้วบอกสมมุติแบบนี้ไม่ใช่สมมุติแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปจินตนาการเอาเอง นะ
อาจารย์คะอย่างนี้ถ้านิพพานก็คือว่า ก็จะไม่มีการ ดับของนิพพานเหมือนไปสวรรค์ก็ หมดการ
ถูกต้อง
ก็คือไม่ได้มีอะไรแล้ว
ใช่ ใช่
เคยฟังพระอาจารย์คราวที่แล้วอาจารย์บอกว่า เหมือนอย่างพระอรหันต์ที่ไปนิพพาน
อือฮึ
ท่านก็ไม่ต้องไปรับบุญบาปอีกต่อไปแล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะไม่มีรูปแล้ว
นะใช่ บุญบาปมันมีเพราะว่าการทำงานขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่มีไม่มีอะไรทำงานไม่มีบาปบุญให้ทำงาน นะ ไม่มีคนทำไม่มีผู้ทำ ไม่มีผู้รับการกระทำ ผู้ทำกรรมไม่มีผู้รับกรรมไม่มี กรรมมีเพราะมีขันธ์ห้า ถ้าขันธ์ห้าไม่มีกรรมก็ไม่มี นิพพานไม่มีขันธ์ห้านิพพานก็ไม่มีกรรม นะ